ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1313 ตอน หรือหลวงปู่สวงจะให้ของขวัญวันปีใหม่ ตอนที่ 2จากความที่แม่คำจันทร์ไม่เคยได้รู้จักกับหลวงปู่สวงมาก่อนเลย จนกระทั่งอาจจะเรียกได้ว่ามีบุญสัมพันธ์กันกับหลวงปู่สวง ที่ทำให้แม่คำจันทร์มักจะได้ดังที่ขอกับหลวงปู่สวงเอาไว้ ในคลิปนี้เราอาจจะได้ของขวัญจากหลวงปู่สวงก่อนปีใหม่ ที่เหมือนกับปีที่ผ่านมา ที่ทางช่องได้รับเงินจากปู่ในร่างของน้องพยาบาลเป็นจำนวนเงิน235 บาท ประจวบเหมาะกับที่คลิปนั้นเป็นคลิปที่235และประจวบเหมาะกับที่มีการสร้างล็อกเก็ตรูปสักการะหลวงปู่สวงเป็นจำนวน522 เหรียญ เลขออกตรงทั้งสองชุดในวันที่ 16 ธันวาคม 2564 ทางช่องขอให้ท่านโชคดี เรามารับฟังแม่คำจันทร์ว่าปีนี้เราจะได้อะไรดีๆสมหวังตามที่เราได้ตั้งใจเอาไว้ไหม เรามารับฟังพร้อมๆกันเลยครับ
ทีนี้มีคนโทรมาจากไหนไม่รู้อาจารย์โด่งว่า เอาผ้ายันกับอาจารย์เขาถูกเลขเยอะทีนี้อาจารย์โด่งเลยโทรมาถามว่ามันจะออกไหมแม่จะจริงไหม เราก็เลยขึ้นไปถามหลวงปู่หลวงปู่ว่า มันไม่ใช่วาสนาของเราไม่ใช่บุญของเรา เลยโทรไปถามไม่ถูกแม่ เขามาถามอาจารย์โด่งก็บอกเขามาบอกกันละอาจารย์โด่งเลยมาถาม ให้ถามหลวงปู่ให้ก็ไม่ออกจริงๆนี่ ตอนนั้นก็ให้จับแก้วเนาะ แก้ว จับแก้วแก้วอยู่วางอยู่ข้างหน้า ว่านั้นมันออกอะไรมันรู้แต่อาจารย์โด่งคงจะรู้อยู่บอกอาจารย์โด่ง จับแก้ว ให้อาจารย์โด่งตัวหนึ่ง บอกว่าลูกเล่นหวยลาวไม่เป็นหวยฮานอยไม่เป็นลูกเล่นเป็นแต่หวยใหญ่ ขอก่อน ให้ 17เราให้ อะไรนะให้อาจารย์โด่ง ให้อาจารย์โด่งอะไรเนาะแก้วเปล่าๆวะ แก้วเปล่าๆพานเปล่าๆไหม พานเปล่า ก็เลย ส่วนมากท่านจะให้แต่อาจารย์โด่งมา เวลาโทรมาจะให้อาจารย์โด่ง ไปช่วยอาจารย์โด่ง ทีนี้อาจารย์ให้อาจารย์โด่งตีอาจารย์โด่งตีเป็น90พานตีเป็น9ไม่มีอะไรตีเป็น0มันก็ว่า90สมมติว่า วันนี้ลูกเย็บบาสีกี่คู่
อืม
เย็บ3คู่ เท่ากับ6
อืม
เท่ากับ6อัน
อืม
ไม่ฝันนะก็ออก36ถ้าว่ากี่คู่3คู่ก็ออก36เวลาเราขึ้นหิ้งพระนะ
อืม ครับ
ส่วนมากมันจะเป็นหวยนี้ที่นี้ วัน อีกวันหนึ่งโอ้ยหลายงวดอยู่ ไม่ได้บอกอาจารย์โด่งเพราะว่าเราก็ เฉยๆเราติดต่อไปติดต่อมาเราก็พูด ท่านอยากให้เราคิดเองนะ
อืม
พอไหว้พระมันก็ไม่ดึกนะสัก 3 ทุ่มกว่าๆเลยล่ะ3 ทุ่ม 4 ทุ่มเพราะว่าจะนั่งภาวนา
อืม
บางทีธูปหมดแล้วลืมตา สมาธิมันยังไม่ถอนมันไม่อยากออกไม่อยากลุก
อืม
มันไม่อยากลุก เหมือนเมื่อคืนเหมือนกันเมื่อคืนเหมือนกัน ทีนี้ไม่อยากลุกแล้วก็เลย กลัวเราจะถอนออกได้เนาะ
อืม
ง่วงนอนทีนี้โอ้มันดึกขนาดนั้นหรือง่วงนอน ลืมตาจะไม่ขึ้นจะปิดไฟก็ไม่ได้ พัดลมก็ไม่ปิดมา
อืม
ตาขึ้นมาดูเราเราจะเป็นจะตายก็ไม่ไปดูเรา ง่วงนอนลืมตาไม่ขึ้น เสียงในหูบอกว่านอนลูกนอนลงนอนลงนอนที่นี่แหละ นอนประมาณสัก ไม่ถึง20 นาทีหรือ10 กว่านาทีง่วงนอนแต่ไม่หลับอาจารย์ ทีนี้ เสียง รู้หรือยังนะเป็นอะไรล่ะรู้ไหมว่าเป็นอะไรจะมีเสียงผู้ชายคนหนึ่งอีกบอกว่าเสียงพ่อบอกว่า รู้ไหมว่าเป็นอะไร ถาม เอ๊ะไม่รู้ที่ผู้ชายอีกคนหนึ่งบอกว่า รู้แล้วรู้แล้ว61ก็ว่าอย่างนี้นะ บอกให้โทรไปบอกอาจารย์โด่งคิดกับอาจารย์โด่งทำบ้าน เลยโทรไปบอกอาจารย์ทีนี้ถ้าลูกอยากได้ลูกก็เอากับเขาแต่ก็ไม่ซื้อนะหางเดียว
<chuckles>
61คนเขามาจากกระบินจากไปกินเขาจะงานบวชลูกเขาแฟนที่บ้านน่ะ ก็บอกเขาบอกเขาก็ไปซื้อตรงๆเขาก็ถูกแต่ตัวเองไม่ซื้อซื้อไม่เป็นไม่เคยซื้อ ก็ไปบอกอาจารย์โด่งอาจารย์โด่งก็ถูกเมื่อก่อนจะบอกติดกันติดกันไปเลยแต่เราเล่นไม่เป็นยิ่งไม่เล่นเป็นยิ่งบอกดีไปซื้อกับเขาซื้อกับเขาถืออยู่ 2-3 งวดแล้วก็
อืม
ทีนี้อยากเพี้ยนเลยทีนี้เพี้ยนเลยถ้าเราไม่ซื้อนั่น แม่นออกเลยแฟนน่ะ วันนี้พ่อขึ้นไปไหว้พระให้หน่อยยุ่ง
อืม
ให้ไปเปลี่ยนน้ำแล้วก็ไปไหว้พระแทน
อืม
ไปบนกับหลวงปู่พอดีวัดไอ้ นครพนม
อ่า
นครพนมพระอุลังอุตังสร้างสมัยก่อนท่านว่านะคนแก่ว่า
อืม
ตั้งแต่สมัยพระ อุลังอุตังสร้างสมัยพระพุทธเจ้าก่อนนะเป็นผู้ชายแก่ๆร้องตะโกนลงมาจาก พระธาตุพนมกลาง พระธาตุเลย มันยังไม่ถึงคิวมึง มันยังไม่ถึงคิวมึงวาสนายังไม่ถึงมันยังไม่ถึง
อืม
ถ้ามึงอยากได้จริงๆนะ วันที่14หรืออะไรนี่แหละบันได14ขั้นมึงมีปัญญามึงเอาเลยมึงจะเอาเท่าไหร่เอาไปเลยบอกนะ ทีนี้ ตื่นเช้ามาเราก็มาเขี่ยเขี่ยเอ๊ะเขาบอกว่า พระธาตุนครพนมเราไปนับบันไดมี7ขั้น7 2 14บ่หรือ14จริงๆนี่บ่ ท่านไม่ใช่พระ ไม่ใช่พระคงเป็นพญานาคนั่นแหละ เวลาหวยใหญ่ออกเรามาได้ซื้อ อาจารย์ดูถูกอยู่มั้งไปออกหวยใหญ่14ตรงๆหางเดียว
อืม
ไปออกหวยใหญ่14
ครั้งแรกที่แม่คำจันทร์น่ะเรียกว่าศรัทธาหลวงปู่มากๆเลยเจออภินิหารอะไรอ่ะที่เจออภินิหารอะไรที่ศรัทธามากเลยเอา
ก็ถามท่านบอกว่า หลวงปู่ ได้ยินแต่คนเขาว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้อยากไปเห็นมันมีตัวตนจริงไหมหลวงปู่มีตัวตนจริงไหมอยากเห็นได้ยินแต่เขาพูด
อืม แล้วบางทีปู่เข้ามาผ่านทางร่างของแม่คำจันทร์เหรอหรือไง
มันบอกไม่ถูกอ่ะ
เหรอ
อาจารย์ถ้าอาจารย์นับถืออาจารย์คงจะมีมันจะเป็นเหมือนเรามั่นใจเนี่ยมั่นใจเหมือนปู่ลงมาหานี่ เวลาขึ้นหิ้งพระขึ้นบนบ้านน่ะ
อืม
เหมือนหลวงปู่ตามลงมา
อืม
เอ๊ะ ถ้านั่งอยู่ก็เหมือนเห็นหน้าหลวงปู่เหมือนหลวงปู่มาอยู่ใกล้ๆเรานี่ อยู่ใกล้ๆเราเนี่ย หลวงปู่จะสื่อสารอะไรเนาะ หรืออาจารย์โด่งเอายันให้นี่มันชอบออก0770500ก็เขียนหัวใหญ่ก็เลยไม่เอามันหลายตัวก็เลยฆ่าออกก็เลยไม่ถือ05 บอกว่า
<chuckles> ที่ผ่านมาเนี่ยเหรอ
ที่ผ่านมานี่
เหรอ
หลวงปู่ ก็เลยถามหลวงปู่หลวงปู่จะให้ลูกเอาไหมถ้าจะให้นี่ มันจะเป็นส่วนบุคคลหรือเปล่าอาจารย์ถ้าให้นี่
อืม
มันเหมือนคอเรา
อืม
มันจะก้มมันจะอ่อนมันจะไม่ฝืน ถ้ามันจะไม่ถูกหรือจะไม่ให้นี่
อืม
คอเราจะไปข้างเลย
คอเรา
จะไม่หันมา
คอเราจะแข็งหรือไง
ถ้าเราขอพรกับหลวงปู่ได้ เวลาเราก้มลงนี่มันจะอ่อนมันจะอ่อนมันจะนิ่มนวลไปหมดเลย ถ้าไม่ได้นี่มันจะฝืนมันจะไปหันข้างออกเลย หลวงปู่จะขัดเวลาก้มลงนี่ก้มหัวลงอยู่แต่หน้าไม่ลงนะหน้าจะหันไปทางอื่นไม่ได้อันนี้ไม่ได้
อืม อืม
ไม่ได้พร อาจารย์ลองขอไอ้ที่ขัดขัดยากยากเลยลองดู ถ้าเราก้มลงราบลื่นดีๆ เหมือนเราขอขมาหรืออ่อนยอมกับท่านนี่ อันนั้นได้ผล
แล้ว แล้วงวดนี้ถ้าเป็นงวดนี้แม่คำจันทร์คิดว่าอะไรเลขอะไรเกิดว่าคนในช่องเขาดูเกิดว่ามีโชค
อาจารย์มันบอกไม่มัน กลัวไม่ถูกอะอาจารย์
ไม่ถูกก็ถือว่าสนุกสนุกไม่ต้องไปเล่นมากเอาแค่ขำๆถ้าจะแทงอะไรดีนะ
เอาคำขำนะ เอาคำขำมา มีสองคนผัวเมียกำลังคุยกันบอกว่า เออ หลวงปู่เพิ่งเห็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เพิ่งโทรมาบอก บอกอะไรบอกเลขโทรศัพท์ มันไม่ไกลกัน อะไรล่ะ08180081เขาว่าอย่างเงี้ยผัวเมียเขาคุยกันเอ้าเบอร์โทรศัพท์ฉันนี่ คิดในใจนะผัวเมียเขาคุยกันว่าปู่โทรมาบอกเขา
คือ
เขาคุยกัน เขาคุยกัน เขาบอกว่า081108เขาว่าอย่างเงี้ย เขาคุยกันเอ้า
เอาละ
เบอร์โทรศัพท์ฉันนะเนี่ย
อ๋อเบอร์โทรศัพท์แม่คำจันทร์เหรอ
ถามเขา ค่ะมันเป็น
ลงท้ายอะไร
081 0818003545
เอามัน8ไอ้00มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะ
801 8003545เขาบอกว่าเขารอดตายแล้วทีนี้เขามีเบอร์หลวงปู่โทรมาให้เขาแล้ว เขาว่า801 1180เขาว่าอย่างนี้นะ เขาคุยกันสองคนผัวเมียเขาคุยกัน
เอาละเดี๋ยวงวดนี้ลอง สนุกสนุกขำๆนะแทง5 บาท10 บาท <laughs> ก็แม่
เอาแฟนซื้อลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ ซื้อ0880กับ5005 7007
ทางช่องมิได้ให้ท่านเชื่อ แต่ที่ผ่านมาในวันที่ 16 ธันวาคม 2564 หลวงปู่สวงให้เต็มๆทั้ง3ตัวบนและ3ตัวล่าง ทางช่องหวังว่า ทุกๆท่านที่ไม่โชคดีจากเลข ก็ขอให้ท่านสมหวังในสิ่งที่ท่านปรารถนาครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงาน ท่องตำนานไปกับอริชัย อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ